Welcome to English class ผไทอุดมศึกษา School. Hello สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายวิชา ภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง สอนโดยครูโอสุดารัตน์โยธายศค่ะ สำหรับคลิปที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำนามนับได้ไปแล้ว ว่ามีอยู่ สอง รูปแบบด้วยกันเนาะก็คือคำนามนับได้ที่เป็นเอกพจน์คำนามนับได้ที่เป็นพหูพจน์ แล้วก็ได้รู้จักวิธีการเปลี่ยนคำนามจากเอกพจน์เป็นพหูพจน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามารู้จักคำนามนับไม่ได้กันค่ะ สำหรับคำนามนับไม่ได้นะคะ ก็จะมีอยู่หลายประเภทด้วยกันค่ะ คำนามนับไม่ได้ประเภทแรกค่ะ ก็คือคำนามนับไม่ได้ที่อยู่ในรูปของรูปธรรมนั่นเองค่ะ ก็คือสามารถจับต้องได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น water น้ำ หรือว่าจะเป็น butter เนยนั่นเองค่ะ คำนามนับไม่ได้ประเภทต่อมาค่ะ ก็คือคำนามนับไม่ได้ที่เป็นนามธรรมค่ะ เด็กๆก็คือไม่สามารถจับต้องได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความรู้ เป็นต้นค่ะ คำนามนับไม่ได้ตัวต่อมาก็คือประเภทของชื่อภาษาค่ะ ไม่ว่าจะเป็น English German Chinese เป็นต้นนะคะ คำนามนับไม่ได้ประเภทต่อมาค่ะ จะเป็นชื่อของกีฬาเป็นต้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล วอลเลย์บอล บาสเกตบอล เป็นต้น คำนามนับไม่ได้ประเภทต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของชื่อวิชาค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Science วิทยาศาสตร์นะคะ หรือว่าจะเป็น History ประวัติศาสตร์ค่ะ คำนามนับไม่ได้อีกประเภทหนึ่งก็คือที่เป็นการกระทำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน walking การนอน sleeping หรือว่าการนั่ง sitting เป็นต้นค่ะ อันนี้ก็เป็นนามนับไม่ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมารู้จักคำนามนับไม่ได้ ในรูปแบบของที่เป็นรูปธรรมค่ะ ก็คือสามารถจับต้องได้นั่นเองค่ะ ที่อยู่ในเรื่องของ food and drink ก็คืออาหารและเครื่องดื่มนั่นเองเนาะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มที่เป็นนามนับไม่ได้กันค่ะ หลังจากนั้นเราค่อยไปรู้จักวิธีการใช้กันนะคะ ตัวแรกค่ะ bread bread ขนมปังค่ะ ตัวต่อมาค่ะ butter butter เนยค่ะ คำนามนับไม่ได้ตัวต่อมาค่ะ cheese cheese coffee coffee คำนามนับไม่ได้ตัวต่อมาค่ะ vegetable vegetable ผักนั่นเองนะคะ ไม่ได้ระบุว่าเป็นผักชนิดไหนนะคะ จึงเป็นนามนับไม่ได้ค่ะ ต่อมาค่ะ fruit fruit ผลไม้ค่ะ เช่นกันค่ะ ไม่ได้ระบุว่าเป็นผลไม้ชนิดใดนะคะ ตัวต่อมาค่ะ jam jam ตัวต่อมานะคะ juice juice น้ำผลไม้ meat meat เนื้อสัตว์ คำนามนับไม่ได้ตัวต่อมาค่ะ milk milk นม pork pork เนื้อหมู ตัวต่อมาค่ะ rice rice ข้าว ต่อมาค่ะ salad salad สลัดนั่นเองค่ะ ตัวต่อมาค่ะ French fries French fries คำนามตัวต่อมาค่ะ salt salt ซึ่งเราไม่สามารถนับเกลือได้นะคะเด็กๆ คำศัพท์ตัวต่อมาค่ะ soup soup ตัวต่อมาค่ะ spaghetti spaghetti steak steak sugar sugar yogurt yogurt ต่อมาค่ะ tea tea น้ำชา water water น้ำ ต่อมาค่ะ fish fish noodles noodles สำหรับอาหารนะคะที่เป็นทั้งคำนามนับได้และคำนามนับไม่ได้ก็จะมีอยู่หลายตัวด้วยกันค่ะ ตัวแรกค่ะ chicken chicken ถ้าเรานะคะจะหมายถึงไก่ที่เป็นสัตว์นะคะ ก็จะกลายเป็นคำนามนับได้ค่ะ เช่น It is a chicken มันคือไก่หนึ่งตัวนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตาม พูดถึงเนื้อไก่ค่ะ เช่น I like chicken I like chicken ฉันชอบเนื้อไก่ ตัวนี้นะคะจะกลายเป็นคำนามนับไม่ได้ค่ะ ตัวอย่างคำนามที่เป็นคำนามนับได้และนับไม่ได้อีกตัวหนึ่งก็คือ cake cake ถ้าหมายถึงเค้กที่เฉพาะเจาะจงนะคะ จะเป็นคำนามนับได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น I bake a cake I bake a cake ก็คือฉันนะคะทำเค้กหนึ่งก้อนนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นคำนามนับได้นะคะ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามค่ะ เด็กๆไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงนะคะว่าเป็นเค้กอะไร เค้กก้อนไหนนะคะ ตัวอย่างเช่น I like cake I like cake อันนี้นะคะฉันชอบเค้ก ไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจงว่าเป็นเค้กอะไร เป็นเค้กก้อนไหนค่ะ ตัวนี้จะกลายเป็นคำนามนับไม่ได้นะคะ วิธีการใช้คำนามนับไม่ได้ค่ะ ถึงแม้นะคะเขาจะมีมากกว่า หนึ่งจำนวนนะคะ เราจะใช้ในรูปของเอกพจน์เสมอค่ะ ไม่มีการใช้ a an นะคะ หากเรานะคะต้องการนับจำนวนของคำนามนับไม่ได้ ก็สามารถใช้หน่วยวางไว้ด้านหน้าของคำนามนั้นๆค่ะ การใช้หน่วยวางไว้ด้านหน้าของคำนามนั้นๆ ก็จะมีอยู่ สาม รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกนะคะ ใช้ลักษณะนามของคำนามนั้นๆค่ะ รูปแบบที่สองก็คือ นับตามบรรจุภัณฑ์ของภาชนะที่ใส่คำนามนั้นๆนะคะ ข้อที่สามก็คือ ใช้หน่วยวัด ตวง หรือชั่งค่ะ ตัวอย่างการนับโดยใช้ลักษณะนามนะคะ ก็คือ เนื้อหนึ่งชิ้น a piece of meat น้ำตาลหนึ่งก้อน a lump of sugar a lump of sugar การนับรูปแบบที่สองก็คือนับตามภาชนะที่บรรจุคำนามนั้นๆนะคะ ตัวอย่างเช่น a cup of coffee กาแฟหนึ่งถ้วย A bottle of water น้ำหนึ่งขวด รูปแบบที่สามก็คือนับโดยใช้หน่วยชั่งวัดตวงนะคะ ตัวอย่างเช่น กิโลกรัม dozen โหลนะคะ dozen แปลว่าโหล ตัวอย่างเช่น a kilo of meat a kilo of meat เนื้อหนึ่งกิโลนั่นเองค่ะ หรือว่าจะเป็น two grams of sugar two grams of sugar น้ำตาล สอง กรัมนั่นเองค่ะ หรือว่าจะเป็น a dozen of egg a dozen of egg ไข่หนึ่งโหลนั่นเองนะคะ และเราจะใช้ some, any, a little และ much กับคำนามนับไม่ได้ค่ะ เราจะใช้วางไว้ข้างหน้าของคำนามนับไม่ได้นะคะ ตัวอย่างเช่น I have not got much rice. I have not got much rice ก็คือ ฉันมีข้าวไม่มากนั่นเองค่ะ และเราจะใช้ how much ถามในคำนามนับไม่ได้ค่ะ เช่น How much salt do you have? How much salt do you have? คุณมีเกลืออยู่เท่าไหร่ค่ะ หลังจากที่เราได้ทราบคำนามที่นับไม่ได้เกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มไปแล้ว เดี๋ยวเราลองมาแยกประเภทของอาหารและเครื่องดื่มที่เป็นคำนามนับได้และนับไม่ได้กันว่าเด็กๆจะสามารถแยกประเภทของอาหารได้หรือเปล่านะคะ ข้อหนึ่งค่ะ ระหว่าง apple และ soup ตัวไหนเป็นคำนามนับไม่ได้คะ เก่งมากค่ะ soup soup เป็นคำนามนับไม่ได้ค่ะ ข้อที่สองค่ะ tea และ banana banana ตัวไหนเป็นคำนามนับไม่ได้คะ เก่งมากค่ะ tea นั่นเอง เป็นคำนามนับไม่ได้นะคะ ข้อที่สามค่ะ ระหว่าง hamburger และ water ตัวไหนเป็นคำนามนับได้คะ Hamburger เป็นคำนามนับได้ค่ะ ส่วน water เป็นคำนามนับไม่ได้นะคะ ข้อที่สี่ orange orange และ meat meat ตัวไหนเป็นคำนามนับไม่ได้คะ เก่งมากๆเลย meat meat เป็นคำนามนับไม่ได้ค่ะ คือเนื้อสัตว์นั่นเองนะคะ ข้อที่ห้า ระหว่าง carrot carrot และ sugar sugar ตัวไหนเป็นคำนามนับไม่ได้คะ เก่งมากค่ะ sugar sugar เป็นคำนามนับไม่ได้นะคะ เด็กๆลองทำเพิ่มอีกสักเล็กน้อยนะคะ ข้อต่อมาค่ะ ข้อ หก ระหว่าง candy และ butter ตัวไหนเป็นคำนามนับได้คะ candy นั่นเอง เก่งมากค่ะ ข้อที่ เจ็ด ระหว่าง tomato และ spaghetti spaghetti ตัวไหนเป็นคำนามนับไม่ได้คะ ถูกต้องค่ะ spaghetti spaghetti เป็นคำนามนับไม่ได้นะคะ ข้อที่ แปด ระหว่าง coffee และ mango ตัวไหนเป็นคำนามนับไม่ได้คะ เก่งมากค่ะ coffee นั่นเองนะคะ อย่างที่ทราบกันว่า ของเหลวเป็นนามนับไม่ได้นะคะ ซึ่งเขามีรูปร่างรูปทรงที่ไม่แน่นอนค่ะ ข้อที่ เก้า ระหว่าง milk และ egg egg ตัวไหนเป็นคำนามนับไม่ได้คะ ถูกต้องค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะเด็กๆ ข้อ สิบ ระหว่าง salt และ hot dog ตัวไหนเป็นคำนามนับไม่ได้คะ เก่งมากๆเลยค่ะ salt salt เป็นคำนามนับไม่ได้คะ เด็กๆทำสิบข้อถูกกี่ข้อกันเอ่ย สรุปบทเรียนคำนามนับไม่ได้ เดี๋ยวเรามาสรุปบทเรียนวันนี้กันนะคะเด็กๆ คำนามนับไม่ได้จะมีอยู่หลายประเภทด้วยกันเนาะ ในที่นี้ครูโอยกมา เจ็ด ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทแรกนะคะก็คือคำนามที่เป็นรูปธรรมค่ะ ก็คือสามารถจับต้องได้ ซึ่งอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ก็จัดอยู่ในประเภทนี้ค่ะ ก็คือสามารถจับต้องได้เนาะ คำนามนับไม่ได้รูปแบบต่อมาก็คือคำนามที่เป็นนามธรรมนะคะ อย่างเช่นความรู้สึกความรู้เป็นต้นค่ะ คำนามนับไม่ได้ตัวต่อมาก็จะเป็นในส่วนของชื่อภาษานั่นเองนะ ไม่ว่าจะเป็น English German Chinese เป็นต้นเนาะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของชื่อกีฬานั่นเอง ฟุตบอล เทนนิส เป็นต้นค่ะ คำนามนับไม่ได้ประเภทต่อมาค่ะ ก็จะรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆนะคะ การกระทำต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน walking การนอน sleeping เป็นต้นค่ะ แล้วก็จะมีคำนามนับไม่ได้ตัวอื่นๆอีกมากมายนะคะ คำนามนับไม่ได้ที่เป็นชื่อวิชาค่ะ เช่น art ศิลปะ music ดนตรี หรือว่าจะเป็น science วิทยาศาสตร์ค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้ทราบคำนามเกี่ยวกับนามนับได้และนับไม่ได้ไปแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะ ครูโออยากจะฝากการบ้านให้นักเรียนค่ะ ไปทำแบบฝึกหัด ชื่อไฟล์ตามที่ครูโอให้มานะคะ การบ้านจะเป็นเกี่ยวกับการแยกประเภทของคำนามนับได้และนับไม่ได้ค่ะ อยากให้นักเรียนลองไปฝึกกันดูนะคะว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่า หากมีคำถามหรือข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์มือถือนี้ และก็อีเมลที่ครูให้มาค่ะ เช่นเคยค่ะ หากนักเรียนไม่สะดวกปริ้นก็สามารถเขียนใส่กระดาษ หรือว่าสมุดที่นักเรียนสะดวกได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนค่ะ เช่นเคย เวลาออกไปข้างนอกนะคะ อย่าลืมสวมใส่แมสหมั่นล้างมือบ่อยๆค่ะ พกเจลแอลกอฮอล์อยู่เสมอนะคะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงด้วยค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ